สวัสดีค่ะ เล็กเคิร์บไบอ๋อย วันนี้พาทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เอ่อ เป็นคลิปที่ถ่ายเอาไว้ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ เอ่อ แต่แต่จะพยายาม เอ่อ เขียนอธิบายให้เพื่อนต่างชาติได้เข้าใจ คนไทยก็ทำได้อยู่แล้วเนาะ เราก็เขียนอธิบายให้เพื่อนต่างชาติไว้ทำแบบเป็นวิธีที่ง่ายๆ เข้าใจได้มากที่สุดเนาะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟรับประทานได้ ขอบคุณนะคะที่แวะมารับชมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ